สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ Happy Birthday ชาวกรกฎที่มีจังหวะ เดือนเกิดเออวันเกิดในช่วงนี้ด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จนะคะมากๆในชีวิต หน้าที่การงานก็ขอให้พบความเจริญก้าวหน้า ช่วงนี้ชาวกรกฎค่ะนะคะ ดาวศุกร์ทับลัคน์นะคะ เด่นมากๆ เป็นราชาโชคด้วยอีกต่างหากตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ อยู่ร่วมกับดาวพุธตั้งก็อาจจะหมายถึงการเงินช่องทางการติดต่อนะคะ อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ต่างๆนานา เงินสองช่องทาง เงินคู่ขนาน เงินโชคได้หมดนะคะ ตรงนี้ในเรื่องของชาวโสดช่วงนี้จะเสน่ห์แรงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้พบรัก หรือแม้แต่กระทั่งว่า คนรู้จักเก่าๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวเสาร์เริ่มเดินถอยหลังด้วย ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ คนรู้จักเก่าๆได้ เพื่อนเก่าได้ รักเก่าได้ หรืออารมณ์ความทรงจำของคุณไปนึกถึงได้นะคะ ส่วนคนที่ มีคู่รักครอบครัว คู่รักคู่ครอง คู่รักครอบครัวจะมีโชคนะคะ และบางท่านก็โชคจากบริวารด้วย ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาในความรักก็ระมัดระวังนิดนึงนะ การปกปิดปิดบังการซ่อนเร้นรักทับซ้อนต่างๆนานา หรือช่วงนี้คู่อาจจะมีอะไรที่เขาปกปิดปิดบังเราได้นะคะ กรกฎอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะ ความรักกรกฎเป็นยังไงบ้าง คู่รักครอบครัวค่ะ มีโชค นะสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น บางท่านได้ของขวัญของมีค่าของมีราคา ได้ของขวัญนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสปัดฝุ่นงานเดิมๆที่ทำอยู่ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะได้พบปะเยี่ยมญาติ หรือแม้แต่กระทั่งว่าไม่ใช่เยี่ยมญาติค่ะ เจอญาติเก่าๆ เจอคนรู้จักเก่าๆ เจอเพื่อนเก่านะคะ ที่จะเป็นโอกาสอะไรใหม่ๆ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆได้ที่เป็นโอกาสอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของ งานหรือเรื่องของเงิน ช่วงนี้กรกฎนะคะ เงินค่ะเงินเงินมาเต็มๆเลย การติดต่ออะไรต่างๆนานานะ การค้าการขาย นำพาความนำพาโชคนำพาความสำเร็จนะคะ เอ่อช่วงนี้ จะมองในมุมมองว่าหยิบจับอะไรอ่ะโอกาสมาทั้งนั้น แม้แต่กระทั่งว่าเป็นงานก็ตามนะคะ ส่วนในบางท่านเนี่ยจะรู้สึกว่า อ่าใครที่คาดหวังรอคอยเงินเก่า นะใครที่คาดหวังรอคอยการเงินเก่าๆอยู่นั้นน่ะ ก็จะมองในมุมมองว่าจะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะต้องมีการติดต่อพูดคุยนะคะ เพื่อทวงถามอันนั้นได้นะคะ เพื่อทวงถามแต่ถ้านิ่งก็ไม่ได้หรอก ส่วนช่วงนี้กรกฎอาชีพส่วนตัวอาชีพอิสระ โอ้ ช่วงนี้หมุนเงินนะคะช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายค่ะจ่ายออกสะบัดก็ได้เข้ามาเช่นกันนะคะก็ได้สะบัดก็หมายถึงว่าช่วงนี้การเงินคุณหมุนคล่องแต่เงินคุณมีรายจ่ายออกบางท่านจ่ายไปในเรื่องของการทำบ้าน นะคะจ่ายไปในเรื่องของญาตินะคะจ่ายไปในเรื่องของบริวารได้นะคะบางท่านก็ เอ่อเรียกว่ามีการทำบ้าน ซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนกรกฎใครก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงออกงานย้ายงานจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็หมายถึงว่างานของคุณงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆมันจะส่งผลความเจริญก้าวหน้า ส่งผลความสำเร็จในชีวิตนะคะกรกฎ ส่วนช่วงนี้กรกฎระวังสุขภาพปัญหาเก่าๆนะคะสุขภาพเก่าๆด้วยนะ หรือญาติอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้นะคะกรกฎ ขอดูนิดนึงก่อนนะคะ มีความก้าวก่ายในสายงาน บางท่านได้ออกงาน บางท่านมีการไปติดต่อผู้คนอื่นไว้แล้วหรือติดต่องานลับๆไว้แล้วก็ได้นะคะหรือ ลักษณะแบบนี้อาจจะหมายถึงอะไรการได้เริ่มเลยการได้เริ่มอะไรใหม่ๆเลยเกิดขึ้น หรือการได้เริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นคุณก็ยังได้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังอีกต่างหากนะคะกรกฎส่วนบางท่านจะมีโชคการเงินแบบไม่คาดคิดนะคะโชคการเงิน การเงินแบบไม่เปิดเผยอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้นะคะของกรกฎคู่รักครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัวคู่ใดที่ปรารถนา มีความประสงค์อยากจะได้บริวารเข้ามาอยากจะได้บริวารใหม่นะคะคุณอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเปิดร้านค้าส่วนตัวคุณต้องการได้บริวารใหม่คุณอาจจะมีโอกาสได้บริวารใหม่และกรกฎค่ะมีการเตรียมการวางแผนบางท่านเตรียมการวางแผนอยากจะเดินทางไกลนะคะ อ่าอันนี้จะมีโอกาสด้วยการเดินทางไกลเดินทางไกลตรงนี้ตจวตปทได้ทั้งนั้นแต่จะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะชีพจรลงเท้านะคะตรงนี้ ส่วน อ่า คนที่มีปัญหาในความรักการปกปิดการปิดบังรักซ่อนเร้นมันปัญหามันจะเกิดความลับไม่มีในโลกนะคะตรงนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วว่าความรักไม่มีในโลกให้ระมัดระวังด้วย อาอาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ตามแต่ตรงนี้ถ้าเป็นฝ่ายเขาคุณก็อาจจะรู้สึกว่าพฤติกรรมตอนนี้ทำไมเขาเปลี่ยนแปลงไป เอ๊ะทำไมช่วงนี้ อ่า ขยันออกสังคมทำไมช่วงนี้ขยันแต่งตัวอ่ะสังเกตดูนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณกับเขาเนี่ย ปัญหาความรักมันเกิดขึ้นอาจจะมีการผิดใจกันอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่บังเอิญว่าในการผิดใจมันก็เป็นช่องว่างนะคะมันก็เป็นช่องว่างที่ เอ่อเขานะคะเขาอาจจะไปมีอะไรที่ปกปิดปิดบังคุณลับๆหรือการไปพัฒนาหรือการไปพูดคุยกับคนอื่นที่ยังไม่พัฒนาก็แล้วแต่ นะคะคุณอาจจะรับทราบตรงนี้ ส่วนใครก็ตามที่อยู่ในสถานะของคนที่ความรักไม่ชัดเจนรักกักกัก คุณจะรู้ว่าความที่เขากักคุณอะ เพราะว่าเขามีตัวเลือก เขามีอีกหนึ่งคน นะคะเขามีอีกหนึ่งคนที่เขาเลือกแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนิสัยคนคนนี้คุณก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ friendly ได้คนที่เออมีกิ๊กกักรอบด้านได้ แต่ตัวเองก็จะรู้สึกได้ไหมว่ามันอึดอัดตัวเองจะรู้สึกได้ไหมว่าเวลาที่เราทุ่มเทไปให้กับเขาเนี่ยเรายื้อกับเขากันมานานแล้วเนี่ยลองพยายามแล้วเนี่ยเผื่อมันจะชัดเจนบ้างแต่สุดท้ายท้ายสุดตอนนี้คุณอาจจะต้องกลับมาทบทวนละ ว่าทั้งเวลาและทั้งความรักที่คุณมอบให้เขานะถ้าเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณแบบนี้กักกับคุณแบบนี้คุณจะต้องตัดสินใจอย่างไรและก็ในบางเคสระวังการห่างเหินระวังการจบ นะคะระวังการจบต่อกันด้วยระวังการห่างเหินต่อกันด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าคนของคุณเขามีทางเลือกนะเขามีทางเลือกไม่ว่าทางเลือกตรงนั้น จะเป็นทางเลือกใหม่และทางเลือกเก่าก็ตามนะคะกรกฎกรกฎบางท่านคิดว่าเขาเนี่ยคือคู่ของเราละ บางท่านนะ ห่างมาละ นะคะเสียใจก็เสียใจแต่การเสียใจที่คุณตัดสินใจเลือกที่จะถอยห่างเนี่ยบางครั้งบางคราวคุณจะไปรู้สึกว่า มันก็ยังไม่มีใครมาแทนที่เขาหรือความในใจรู้สึกว่าเขานี่แหละคือคนของเราจริงๆคือคนที่เราแบบว่าเนี่ยคนเนี้ยมันคู่ของเราอะนะคนเนี้ยมันคือคนที่เรารักมากมายอารมณ์ประมาณนั้นแต่ใจของคุณอะ เรากลับมองว่า บางทีคุณตัดสินใจไปแล้วเนี่ยห่างเหินไปแล้วเนี่ยแต่คุณก็ยังมีใจนึกถึงนะคะยังมีใจนึกถึงตรงนี้นะ หรือตรงนี้ไม่ใช่คุณตัดสินใจแต่เขาตัดสินใจห่างเหิน คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันรักจริงๆฉันยังลืมไม่ลงเลยเขาคนนี้แหละคือคนที่เราต้องการอารมณ์ประมาณนั้น เขามีเรื่องราวปกปิดปิดบังกับคุณค่ะ และบางท่านต่อให้คุณทวงถามเขาเขาก็จะกระต่ายขาเดียวความลับเขาเป็นคนที่ปิดความลับ ได้เก่งนะคะเรามองว่าได้เก่งแต่บังเอิญด้วย common sense ของคุณก็ได้ นะคะตรงนี้ถ้าคุณเป็นแฟนเขาตัวจริงแต่ถ้าเขาถ้าคุณเป็นตัวสำรอง หรือเป็น เอ่อรักแบบไม่เปิดเผยนะคะเป็นกิ๊ก เป็นที่สองเป็นที่สามอะไรก็แล้วแต่ เขาก็รู้สึกว่าการที่เขาคบค้าสมาคมกับคุณเนี่ยมันเป็นการคบค้าสมาคมแบบลักษณะที่ว่าระดับหนึ่งไหม แต่ถ้าจะให้เขา เอ่อพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณไหมเขาไม่มีความพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ และก็ในบางท่านเขาเลือกตัดสินใจถอยห่าง เพราะเขารู้สึกว่า ความรักอะ ถ้ามันเหนื่อยกันเกินไป ถ้ามันใช้ความพยายามกันเกินไปถ้ามันต้องการความชัดเจนมากกว่านี้เกินไปเขามีสิทธิ์มีทางเลือกใหม่ค่ะ นะคะถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์เป็นที่สองเป็นที่สามหรือแบบว่าลับๆหรือแบบไม่เปิดเผยหรือแบบว่าแค่กิ๊กกักกัน นะคะส่วน ใครที่เป็นตัวจริงบอกแล้วเขามีเรื่องราวปกปิดกับคุณค่ะ หรือการที่เขาอยากเขายังเขารู้สึกเขายังต้องการแถ หรือเขารู้สึกว่าเขาต้องการยืนการกระต่ายขาเดียว ได้นะคะตรงนี้แต่บอกแล้วว่าความลับไม่มีในโลกส่วนบางท่านกระต่ายขาเดียวก็ไปไม่รอดเพราะว่าความลับตรงนี้มันถูกเปิดเผยแต่พอความลับถูกเปิดเผยแล้ว เขาไม่สนใจ เขาก็ปฏิเสธ และเขาก็ไม่สนใจด้วยว่าคุณจะรู้สึกยังไง นะคะไม่สนใจที่จะรู้สึกยังไงเขารู้สึกว่าก็ชีวิตนี้เป็นของเขา ชีวิตนี้เขามีสิทธิ์มีทางเลือกได้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าต่อให้ความลับถูกเปิดเผยเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาสามารถเลือกทางอื่นได้โดยที่จะมาเคลียร์กับคุณไหมเรามองว่าเขาไม่มีการติดต่อไม่มีการเคลียร์กับคุณบางท่านก็ไม่ได้ติดต่อบางท่านก็ไม่เคลียร์บางท่านก็บล็อกไปเลยนะคะตรงนี้นะ โอเคส่วนในบางเคสล่ะ บางเคสที่คุณเป็นที่สองอ่ะ มันเป็นความพึงพอใจคบค้าสมาคมแบบแบบมีความสัมพันธ์กันไหม แต่ถ้าจะให้มาชัดเจนเลยไม่ได้ เรามองว่าเขามีคนอื่นค่ะ นะคะตรงนี้เรามองว่าเขามีคนอื่น เขาอาจจะมีคนที่เป็นตัวจริงเสียงจริงของเขานะคะ มาดูความในใจของกรกฎ เป็นยังไงบ้างความในใจของคุณ โอ้โห ตัวเอง เรามองว่าตอนนี้ตัวตนของคุณน่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคุณต้องการ เวลาส่วนตัว เพื่อคิดพิจารณา เพื่อที่จะต้องตัดสินใจให้รอบคอบที่สุดครั้งนี้หรือให้เหตุผลกับตัวเองมากที่สุดครั้งนี้เพราะว่าบางท่านเนี่ยจะรู้สึกว่า ยังรักยังหวง ยังเสียดายเขา นะคะ เอ่อแต่มันมีเหตุผลมาลบล้างกันพอมีเหตุผลมาลบล้างบางท่านก็ตัดสินใจไม่ได้จริงๆส่วนบางท่านตัดสินใจแล้วว่าในเมื่อเขามีพฤติกรรมแบบนี้ นะคะเขาปฏิเสธคุณพลวันแบบนี้หรือเขาต้องการยืนการกระต่ายขาเดียวแบบนี้แล้วคุณก็เหนื่อยมามากพอแล้วเนี่ยบางท่านก็อาจจะตัดสินใจได้เป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่คุณจะบล็อกเขาเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่คุณไม่อยากจะติดต่อสื่อสารนะเป็นฝ่ายคุณเองที่คุณต้องการเวลานิ่งๆเพื่อทบทวนเพื่อรู้สึกให้ได้ว่า ตัวเองอะสามารถ move on ได้ move on ได้ตัวเองสามารถมีอนาคตวันข้างหน้าได้นะคะ กรกฎ มีเรื่องของการบล็อกมีเรื่องของการผิดหวัง มีเรื่องของการมีทางเลือกแต่ตรงนี้อาจจะเป็นใจของคุณนี่แหละที่คุณรู้สึกว่าถ้าเราผิดหวังมามากเราพอแล้วไหมมันทุกข์มันก็ทุกข์อะแต่มันพอแล้วดีกว่าไหมการปกปิดบังตรงนี้คุณไม่โอเคอยู่แล้วนะคะหรือการปฏิเสธของเขาคุณก็ไม่โอเคอยู่แล้วหรือนิสัยใจคอที่เขาแสดงอารมณ์กับคุณ แสดงคำพูดเกรี้ยวกราดหรืออารมณ์อะไรใดๆก็แล้วแต่นั่นแหละค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณพอเหอะอารมณ์ประมาณแบบนั้นนั่นคือความในใจ มาดูใจเขา ใจเขาของกรกฎค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ตัวเอง เขาก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่อยู่ได้นะ เขารู้สึกแบบนี้ นะคะและเขาก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีทางเลือก ถึงแม้ว่าเขาจะมีทางเลือกใหม่คุณก็อยู่ได้นี่คือเขารู้สึกแบบนี้เลยค่ะ โอ้ แล้วก็การอยู่ได้อะหมายถึงอะไรหมายถึงเขาจะเงียบไปก็ได้หมายถึงเขาจะไม่ติดต่อกับคุณก็ได้ นะคะนั่นคือทางเลือกของเขาแต่ที่สำคัญทำไมเขาคิดว่าคุณอยู่ได้อะ ทำไมเขาคิดว่าคุณ คุณสามารถมีทางเลือกใหม่ในวันข้างหน้าได้อะนะคะตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถึงแม้ว่า โอ้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นที่สองความลับ อยู่ในรักแบบทางเลือกอยู่ในรักแบบความพึงพอใจความเสน่หาต่อกัน อันนี้ยิ่งง่ายดายอยู่เลยนะคะยิ่งง่ายดายตรงที่ว่า ตัดบทไปโดยปริยาย แต่ถ้าคุณเป็นตัวจริง การที่เขาเลือกที่จะเงียบไป การที่เขาเลือกจะไปมีทางเลือกใหม่ อย่างน้อยๆ เขาก็รู้สึกว่าทางเลือกใหม่มันก็ทำให้เขาได้รู้สึกถึงความสบายใจ รู้สึกถึงความพอใจรู้สึกถึงความอยากจะพัฒนาต่อให้คุณเป็นตัวจริงก็เถอะนะคะแล้วก็มองว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นหลงใครก็ได้ ไปหลงคารมใครอยู่ก็ได้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคนคนนั้นน่าจะเหมาะสมคู่ควรหรือเข้ากันได้ดีกับเขาด้วย และอาจจะหมายถึงวันข้างหน้าเขากับคนนั้นอาจจะยกระดับกัน นะคะ ชัดเจน แสดงตัว นะคะ เปิดเผย อารมณ์ประมาณนี้ นี่คือความในใจของเขา มาดูค่ะ บทสรุป ใครที่เข้ามาฟังถ้าไม่ตรงก็ต้องขออภัยมากๆนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่ตรงเนี่ย โอ้โห เหนื่อย เหนื่อยที่จะสู้รบปรบมือละ นะคะ ไม่ไหว อารมณ์ประมาณว่าไม่ไหว พยายามแล้ว พยายามทุกวิถีทางแล้วถึงได้มองว่าเขาคนนี้คือคนเดียวที่คุณรักไหม คือคนเดียวที่คุณรู้สึกว่า คุณพยายามที่สุดแล้วอะนะคะ คิดว่าเขาคือคนที่ใช่ คิดว่าเขายังไงก็คือเนื้อคู่ของเรา บางคนไปคิดถึงขั้นขนาดนี้ แต่สุดท้ายท้ายสุด ถ้าเขาต้องการมีทางเลือกอื่น เขาต้องการจะไป เราก็มองว่าอย่างเช่นที่ชาวกรกฎ ในใจของคุณรู้สึกว่าคุณต้องการพื้นที่ส่วนตัว ต้องการความคิด ต้องใช้ ต้องการใช้เวลาคิด ว่าถ้าความรักครั้งนี้ มันเป็นแบบนี้แล้วจริงๆ นะคะ ปล่อยเขาไปเถอะนะคะ ถ้าขืน ถ้าขืนเป็นแบบนี้หรือขืนทุกข์ต่อไปเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ เราเป็นมลทินในใจไหม หรือมันเป็นอะไรที่มันก็เป็นเรื่องที่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กัดกัดกินใจนะคะ มันกัดกินใจหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนคิดว่าอ่าในเมื่อเขาอยากจะมีทางเลือกแบบนี้ปล่อยเขาไปเถอะ นะคะ ไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงไม่อยากจะมีความวุ่นวายละนะ อาจจะเป็นอะไรในลักษณะที่ว่า เชิญตามสบาย หรืออาจจะเป็นอะไรในลักษณะที่ว่า ฉันไม่เอา หรือความทุกข์ต่างๆคุณต้องการปลดปล่อยคุณต้องการทิ้งความทุกข์เหล่านี้ทิ้งความรู้สึกเหล่านี้ต้องการเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะนั่นคือบทสรุปของชาวกรกฎ มองว่าใดๆแล้วใดๆแล้วถ้าจะถามว่าโอ้โหคุณรู้สึกว่าเขาต้องกลับมานะ คิดว่าไม่ใช่นะคะคิดว่าไม่ใช่แต่มองในมุมกลับ คุณอาจจะค่อนข้างจะ มองในมุมกลับสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาอยู่คุณอาจจะต้องแบบว่าเออปล่อยให้เขาไปทำอะไรที่ชอบที่ชอบดูซินะคะปล่อยให้เขาไปเผชิญอะไรดูซิอ่าแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาเองก็ได้บางท่านก็คิดแบบนี้นะคะ มาดูชาวโสดค่ะ โสดกรกฎเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวโสด ชาวโสด มีคนพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณมากๆนะคะ ชาวโสดรู้สึกว่าเป็นรักเก่าถ่านไฟเก่าคนรู้จักเก่า นะคะถ้าไม่เก่าก็คือคนไกลแต่มีคนพยายามมากๆที่จะจีบคุณค่ะชาวโสด นะคะไพ่เก่าตอบขึ้นมาให้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะหรือคนที่คุณเคยคุ้นเคยหรือคนที่คุณเคยติดต่อพูดคุยหรือเป็นในลักษณะเชิงงานการติดต่องานใดๆก็ได้ก็หมายถึงว่าคุณต้องรู้จักแล้วจะพยายามจีบคุณน่ะ นะคะจะพยายามจีบคุณแต่ในบางท่านได้รักเก่ามาจากไหนไม่ทราบได้โคจรกลับเข้ามาหวนกลับเข้ามานะคะหวนกลับเข้ามาตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น จะมองในมุมมองว่าจะใช้ความพยายามที่จะติดต่อสื่อสารคุณจะใช้ความพยายามที่จะเริ่มต้นนะคะหรือจะใช้ความพยายามที่จะส่งสื่อว่าเออเขาชอบ เขายังชอบเขายังมีใจอารมณ์ประมาณนั้นได้หมดนั่นคือเก่านะคะนั่นคือเก่า แต่เรามองว่ากรกฎอ่ะคุณรู้สึกว่า ถ้าเป็นเก่าอ่ะ หัวใจของคุณอาจจะตายด้านไปละหรือหัวใจของคุณคุณต้องไม่ต้องการละคุณเอาตัวเองออกมาจากความวุ่นวายในอดีตมามากพอละนะคะมันยาวนานพอละคุณต้องการทางเลือกใหม่ก็ได้คุณต้องการพบรักครั้งใหม่ๆก็ได้นะคะคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่า รักคุณด้วยความจริงใจจริงๆไม่ใช่รักเล่นๆไม่ใช่ว่านึกอยากจะมาก็มานึกอยากจะไปก็ไปก็ไม่ใช่นะคะและก็ในบางเคสนะคะในบางเคสได้รักครั้งใหม่จริงๆค่ะ นะคะในบางเคสคุณรู้สึกว่าคุณต้องการทางเลือกใหม่ต้องการรักใหม่ต้องการรักที่ส่งเสริมกันต้องการรักที่ว่าไม่ใช่ไม่รู้อนาคตอารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะ แต่ตรงนี้มีรักเก่าโผล่นะคะมีรักเก่าโผล่ หรือรักเก่าโผล่เข้ามาจะมีอะไรไม่ทราบได้ที่สร้างความวุ่นวายก็ได้ หรือรักเก่าโผล่เข้ามาที่จะมีปัญหาได้หรือตรงนี้อาจจะมองในมุมมองของกรกฎที่คุณอยู่ดีๆคุณไปนึกถึง ไปนึกถึงได้ กับกิ๊กกับรักเก่า นะคะอยู่ดีคุณอาจจะไปนึกถึงหรืออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอยู่ดีๆช่วงนี้เจอกันโดยบังเอิญพบกันโดยบังเอิญ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าการพบกันครั้งนี้มันเหมือนกับทำให้คุณแอบมีหวังเล็กๆหรือเปล่าอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะกรกฎ ความสุขมา ความรักมา แต่บางท่านก็อาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะรักที่ปกปิดรักที่ปิดบังรักที่เคยคุยกันไปอารมณ์ประมาณแบบนั้น หรือความรักที่อยู่บน บนพื้นฐานของความไม่แน่ใจก็ได้ แต่เรามองว่า ใดๆแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของรักเก่าเข้ามา หรือกิ๊กเก่าเข้ามาหรือคนรู้จักเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้ดาวเสาร์ก็เริ่มเดินถอยหลังด้วยหรือบางครั้งบางคราวกรกฎบอกแล้วได้ทั้งเก่าได้ทั้งใหม่ นะคะได้ทั้งเก่าได้ทั้งใหม่ถ้าได้ทั้งเก่าและได้ทั้งใหม่คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะ จะจะเอ็นเอียงไปทางใดหรอกนะคะเรามองว่าเป็นแบบนั้นเราก็มองว่า เราก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลานะคะต้องใช้ระยะเวลาหรือใจของคุณเอ็นเอียงไปทางใหม่ก็ได้อย่างเช่นที่บอกแหละคุณก็อยากจะจะมีทางเลือกใหม่เพราะคุณต้องเพราะว่า บังเอิญว่า ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วได้นะ ถึงได้มองว่ากรกฎอ่ะอดีตก็ไม่อยากจะเจอม้ามันวุ่นวายอ่ะอยากจะได้รักอะไรใหม่ๆมากกว่าก็ได้ค่ะ มีหลายมุมมองมากล่ะเรื่องของความรักคนเรา จิตใจคนเรายากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากแท้อย่างถึง นะคะอ่าก็เลยมองในมุมมองว่าอ่าอนาคตอันใกล้นี้หรือตอนนี้ความเป็นไปได้ของคุณคุณก็รู้สึกว่าถ้ามีตัวเลือกคุณก็คุย คุณก็คุยค่ะคุยแบบตัวเองสบายใจคุยแบบตัวเองแบบว่าตัวเองก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจเลือกนะคะอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า ช่วงนี้ จะมองในมุมมองว่า จะมองในมุมมองว่ายังไม่คาดหวัง ก็ได้ค่ะยังไม่คาดหวังนะคะหรือจะมองในมุมมองว่าถ้าเป็นรักเก่าเข้ามาจริงๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเล่นๆไหม เอ่อจีบเล่นๆหรือเปล่าหรือจะมาเล่นๆกับคุณไหมหรือรักเก่าเข้ามาเนี่ยมันไม่มีสถานะไหมบางคนก็คิดแบบนี้ก็เลยโลเลในตัวเองนะคะโลเลในการตัดสินใจตัวเองส่วนบางท่าน ถ้าเป็นรักใหม่จะมีโอกาสได้พบรักทางไกลนะคะ ตรงนี้นะรักทางไกลรักทางเลือกใหม่รักโอกาสใหม่ๆอ่าแต่ก็ยังบ่งบอกว่าสิบห้าวันนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวแหละเท่าที่เห็น นะเท่าที่เห็นเรามองว่าคุณมีอะไรในใจ หรือคุณยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจ หรือคุณอาจจะขอเวลาให้กับตัวเอง ในการตัดสินใจได้ ความสุขความสบายใจเท่านั้นที่ต้องการ นะคะแต่ช่วงนี้บางท่านได้รักเก่าเข้ามาจริงๆค่ะ แต่เราก็มองว่ามันอยู่ที่คุณเลือกด้วยเพราะบางคนรักเก่าเข้ามาก็คุยกันแบบมิตรภาพคุยกันแบบสบายใจ นะคะส่วนบางท่านที่อยู่ดีๆไปนึกถึงคุณก็ยังมีความหวังว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมอยู่ดีฉันไปนึกถึงนะทั้งนั้นฉัน move on มาแล้วเนี่ย อ่าบางท่านก็นึกถึงมันก็เป็นความทรงจำมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่คุณนึกถึง นะคะส่วนบางท่านก็ยังหวังหวังว่าอดีตรักเอ๊ะเจ้าเขาจะกลับมาไหมเขาจะติดต่อกลับมาไหมทั้งทั้งที่คุณก็รู้สึกว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไงแล้วก็บางเคสนะคะ ก็หวังจริงๆเพราะอะไรเพราะคนนั้นคนเดียวที่คุณยังไม่สามารถลืมเขาได้ นะคะคนเดียวในใจของคุณนี่แหละที่คุณไม่สามารถลืมได้ หรือแม้แต่ยังไม่มีใครอ่ะถึงแม้ว่าเราเจอคนนู้นคนนี้เอ๊ะทำไมก็ยังไม่มีใครมาแทนที่เขาสักทีหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นทำให้คุณได้ว่าอ่าถ้าเกิดรักใหม่คุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันก็จัดการในเรื่องของความรักฉันก็ขอคุยได้ ฉันก็คุยไปไปเรื่อยๆได้นะคะตรงนี้เป็นการคุยไปเรื่อยๆ นะคะโอเคและก็บางท่านโชคดีได้พบรักทางไกล รักใหม่เลยปิ๊งเลยค่ะรักทางไกลรักที่ส่งเสริมรักที่ เอ่อส่งเสริมด้วยหรือรักที่อาจจะมีผลประโยชน์อะไรกับคุณด้วยนะคะตรงนี้บางท่านก็ได้พบรัก ใหม่ๆบางท่านก็ได้พบในในลักษณะที่ว่าก็ยังไม่เปิดเผยสักทีเดียวก็ได้นะคะแต่รู้สึกว่าเป็นคนโปรไฟล์ดีก็ได้ค่ะอันนั้นคืออีกหนึ่งเคสด้วยสำหรับชาวโสด ก็สิบห้าวันเองนะคะสิบห้าวันเองช่วงนี้อารมณ์ตัวตนของคุณสิบห้าวันเราก็มองว่าชาวโสดก็ยังไม่แบบว่า ตกผลึกสักทีเดียวในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ก็สิ่งสำคัญเลยค่ะไม่ว่าจะใหม่หรือไม่ว่าจะเก่าก็แล้วแต่ถ้าความรักตรงนี้ นะมันเป็นการเปิดเผยมันเป็นความรักที่ชัดเจนมันเป็นความรักที่มันไม่มีอะไรเสียหายหรือมันเป็นความรักที่มันเป็นความสบายใจก็มันก็คือตัวเลือกของคุณนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆช่วงนี้ดาวเดินถอยหลังด้วยดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เดินถอยหลังอีกต่างหากดาวใหญ่หนึ่งในตรีเทพ กรกฎช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนะงานโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆแล้วก็ช่วงนี้กรกฎก็จะมีโอกาสรับทรัพย์อีกต่างหากแต่คุณก็อาจจะมีรายจ่ายกับคนใกล้ตัวด้วยเช่นกัน นะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ